มาแล้ว รองเท้าลูกไปไหนหมดวะ ฮะ รองเท้าลูกไปไหนหมด
ดีฝนตกลูก
ฝนตกฝนตกครับ
อ้าวฝนตกเอางั้นไปซื้อไม่ได้แล้วจะพาไปซื้อขนมร้านลุงพอดี
อ๋อเหรอ
เปิดเอารองเท้าสีฟ้าไปไหนล่ะ
ไม่มีเหลือเลยสักคู่หนึ่ง
อ้าวหายอีกแล้ว
น้องหลบน้องหลบฝนตกลูกถอยมาถอยมา
ฝนตกลูกไม่ไปลูกไม่ไป
ไม่ต้องอะไรเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้
เดี๋ยวให้ปู่ไปซื้อไปไป
ฟ้า ฝนมันตกฝนมันตก
ฝนตกครับหลบเข้าบ้านก่อน
ฟ้าสีฟ้า
อยู่กับป๊าก่อนลูกไป
มันหิวขนมจะซื้ออะไรเข้ามาให้มันกินบ้างล่ะ
ขนมเลยก็ไปหยิบไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่อะไรเนี่ยรองเท้าอ่ะ
มันจะกินนมมันจะกินนมมัน
นี่ไงรองเท้า
ไปไว้อะไรบนนั้นนะใครจะเห็นนะ
เอา เอาตังค์มาดิไปซื้อให้
ไม่รู้ใครไว้อ่ะ
เอามา แม่
ฮะ
ตังค์มาดิ ซื้อให้รอเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาหนูฟ้าร้องอ่ะเห็นไหมฟ้าร้องอ่ะ
อุ้ย ฝนตกเยอะตกทั้งคืน
ฟ้าร้อง ฝนตกลูก ไหนใครวิ่งใครวิ่งวิ่งแบบไหนน้องวิ่งแบบไหน
วิ่งวันนี้วิ่งยังไง แล้วส่องดูก่อน
เราต้องถอดชุดให้ม้าไปซักนะ พรุ่งนี้ต้องใส่อีก
ไว้ร้านลุงปิด ปิดเหรอ
ไป
กินอะไรล่ะทีนี้
ร้านลุงปิด
ไม่ต้องกินหรอกลูก
มีนมเปรี้ยวอยู่นี่
ร้านปิดลูกเดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้
เอา
ร้านลุงปิดเอา
<laughs> เดี๋ยวมึงโดน
ร้านลุงปิด ป่าป่าป่า
เดี๋ยวมึ
ระวังโดนท่อระวังโดนท่อ
งโดนกู <laughs> ไอ้นี่นี่
ไปไปไป
แล้วบอกเขาไหมที่เอาไปวันเนี้ย
เออบอกเขาแล้ว
ว่าถ้ามาเอาเองก็จะอีกราคาหนึ่ง
น้องวิ่งมา ปีน
บอกว่ามันไม่มีอะไร
เอามาไปจะกินไหมไม่กินทิ้งอ่ะ พรุ่งนี้บิวไปสัมภาษณ์งานเนี่ย
แม่เขาดูเลย
กูรู้ก่อนมึงอีกไฟเอ้ย
อ้าวควายบอกแม่ก่อนกู
<laughs>
ควายเอ้ย
บอกแม่มีอะไรบอกแม่หมดเลยไม่เหมือนมึงหรอก
นี่อะไรมากิน
กินก่อนบิวหิว
หมูเจ๊เหรอ มีไข่ต้มแม่ต้มไข่ไว้4
เอ๊ะ
ฟองอะบิว
บิวมากินก่อนดิ
อะไร
บาร์บีคิว
ร้านไหน
ตลาดล่าง
อ๋อรถพ่วงเหรอ
ออกงานไปขายบาร์บีคิวดีกว่าเว้ย
บิวเขามีรับอยู่นะตรงที่พี่ก๊อฟจะไปสัมภาษณ์เนี่ย
ที่ไหนเออว่าจะถามอยู่ที่ไหน
ตรงนั้นเนี่ย
บิวไม่รู้บอกไม่เคยไปเลย
เออหนูไม่เคยไป
บิวไม่เคยไปบิว
ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ถือไอหมาหน้าโก้
แต่ถ้าได้ตรงนี้ก็โอเคอยู่
อร่อยไหม
อืม หนู